มาทุกคน พาทุกคนมาตัดขาเห็ดนะคะ แรกๆพ่อใหญ่บอกว่าไปหาเห็ดอีกมื้อนี้บอกโอ้เคลียร์ก่อน <laughs> เคลียร์ก่อนจังพากันตัด โอ้ยเคลียร์ก่อนจังพากันไปใหม่ ก็เลยจะพาทุกคนมาตัดขาเห็ดสวยๆ ไปอบนะคะ อบแค่ว่าซั่นประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ เบิ่งนี่ขาโอ้แอดละอ่อนซอนมาเบิ่งนี่เบิ่งขาพี่น้อง โพดโพอุ้ยมันอยู่ในป่าหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ข้างนอก ลมก็เย็นวอยวอย ตัดขาเห็ดดำเอาเมื่อบ้านเฮาตัด ถ้าบ่กินก็จักสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องเอ้ยการเป็นยูทูบเบอร์นี่เด้อเคยบอกแล้วว่าคลิปที่เฮ็ดง่ายที่สุดคือคลิปกินหยังวะแล้วบัดนี้เฮาอยากลดน้ำหนักจักสิลดได้บ่ได้เดี๋ยวก็อ้วนคือเก่าแหละก็ทำเท่าที่ได้แล้วกันเนาะโอ้ยน้ำมันเหนียว อยากลดน้ำหนักพี่น้อง ก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิปกินปานใดก็อาจจะมีอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนที่แบบว่าคู่มื้อสองมื้อนะสองมื้อต่อว่าวันแบบนี้ ตอนนี้คือก็อยากเน้นไปทางแบบ activity ไปหากบหาเขียด <laughs> ไปหาเห็ดลงทะเลอะไรมากกว่านะ ก็สิไปทางนั้น ก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิปกินปานใดแต่พอเราบ่เฮ็ดคลิปกินก็ไปยากพี่น้องเอ้ยเอ้าอีหลีเอ้านี่ยกตัวอย่างนี่จักสิเฮ็ดหยังน่ะแหมบางเทื่อมันก็ตื้อพี่น้องเอ้ยอีหลีไปบ่เป็นลองเบิ่งว่าสิไปทางใดกับชีวิต บางเทื่อก็อาจสิไปเป็นลูกน้องเอื้อยอาย ไปหาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านพู้นล่ะมื้อละ200ก็เอา <laughs> บางเทื่อมันคิดบ่ออกนะแต่ว่าคนมันเคยเฮ็ดน่ะแหมพี่น้องจั่งใดมันก็ต้องหาแนวเฮ็ดเนาะให้นอนอยู่ซื่อๆก็คงสิบ่แม่นเฮาน่ะแหมบางเทื่อก็อยากอยู่ซื่อๆอยู่เดะแต่มันเหมือนรูมถ้ามันอยู่เฉยๆมันสำหรับตัวอายเองอายทาแป้งได้เนี่ยโอ๊ยปัดแก้มเนี่ยพี่น้องที่แดงๆนี่ปัดแก้ม แต่ว่าเราปัดแก้มกับเฮาบ่ได้ลงแป้งมันก็สิเป็นแดงแบบนี้เนาะตัวอายเองถ้าถามว่าอยู่เฉยๆได้ไหมมันก็อยู่ได้นะทุกคน แต่ว่าอายรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มีค่าน่ะแหมชีวิตของเราเหมือนไม่มีค่าเลยอะต้องมานั่งกินนอนกินแบบนี้ว่ะบ่หลายคนปรารถนาบ่อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอยากมีผัวเลี้ยงนี่อายก็ยังมีอยู่ผัวเลี้ยง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานไปพร้อมแบบนี้นะบ่อยากอยู่เฉยๆแบบนี้ มาแล้วพ่อใหญ่มาซอย ผู้อยากช่วยนะคะ คนที่เขาอยากซอยเนาะบางเทื่อเด้อ เฮาบ่ต้องไปขอร้องเขานะแหม เขาเห็นเฮาแบบนี้เขาก็เฮ็ด คืออ้ายนี่เห็นพ่อใหญ่ตัดพวกหญ้าแบบนี้นะ อ้ายเห็นอันนี้ ลาวบ่ได้บอกให้อ้ายซอยเด้ แต่เฮาอยากเฮ็ดแบบนี้แหม เขาเอิ้นหยังวะ จิตใต้สำนึกเนาะ มันเป็นจิตใต้สำนึกแบบนี้นะ บ่จำเป็นต้องให้คนบอก พ่อใหญ่คือกันเห็นอ้ายเฮ็ดแบบนี้ ทั้งๆ มันเป็นหน้าที่ของอ้าย บ่แม่นหน้าที่ของอ้ายดอก มันเป็นงานของอ้ายเนาะ อ้ายก็ต้องแบบว่ามาตัดเองแม่นบ่ ตัดเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง สิมาเรียกร้องเขาว่า เธอไม่ทำช่วยฉันเลย เธอไม่มีความรับผิดชอบเลย แบบนี้มันก็บ่ได้ เพราะเป็นงานของเจ้าของเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเองแม่นบ่ มาแล้วพระเอกของอ้าย มาซิดค่ะ ว้าล่ะ เบิ่งขาเห็ดพี่น้อง นั่นแหละค่ะ แล้วบัดนี้เราเห็นเราก็สิซอยเฮาเอง คือเฮาเห็นเขาเฮ็ดหยังไป เฮาก็สิซอยเขาเองแบบนี้นะ
Small bullet.
What is it? Oh.
Will you marry me?
<laughs> Mon cœur, mon chéri, oui, mon chéri. มันม่วนเนี่ยพี่น้อง มันดังแต๊บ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  มื้อนี้อ้ายก็กินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆ เอาเนื้อที่พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดสเต็กนะมาปั้นนะคะ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊ว แล้วก็มากิน อิ่มสำคัญ แรกๆ ว่าสิตำเห็ดตัวนี้กิน คิดไปคิดมา โอ้ ถ้าตำก็ต้องเฮ็ดคลิปกินอีก เพื่อสิฮอด 10 นาทีมันก็ยากคู่มื้อนี่ ยากในที่นี้ก็เหมือนเฮาอิ่มนะแม่ If big like that you are separate เด้อ สุไล มาแล้วสุไล
Big one, huh, you got, huh?
เว้ย Maybe you have to give to them.
ปกติเนาะเฮ็ดอันนี้นะไอพวกไอสิให้เจ้าของแคมป์นี่นำเด้เรามักกิน Usually every year when I get that mushroom, we gave to the owner of the camping นะบัดเนาะ But this year he is not here นะบัดเนาะ Maybe he sick เหรอ
He's old.
<laughs>
I'm not.
You
No, I'm not old.
and he the owner old.
Old.
แม่ใหญ่เราบอกว่า เจ้าของแคมป์อะนะ อายุส่ำพ่อใหญ่นี่แหละ He old แล้วอะ and you? No, I am not old. <laughs> มันเป็น feeling เด้พี่น้อง ถ้าเรารู้สึกว่าเราแก่ก็แก่ แต่ว่าเรานั้นเราบ่สบาย เจ้าของแคมป์นะ ตอนนี้นะเป็นลูกเราอยู่ในออฟฟิศนี่ take over ให้ลูกอะนะพี่น้อง เราก็เลยบ่ค่อยได้เข้ามา ถ้าเป็นเราในสิ ถ้าเราอยู่นี่นะพ่อใหญ่เสียไปให้เรานะคะ เอาไปให้เบอร์นัวดีกว่าว่ะ ตอนนี้ต้องไปแล่นเร็วแล้วเพราะมาเวลา6 โมงน่ะ มันมืดแล้วเนาะมืดไวยามหนาวเขาหมุนเวลาพร้อมละ
It didn't take too long for you to get all this, huh?
Yes, 1 hour, 2 hour. แป๊บเดียวหนึ่งไอเข้าไปนะไอก็ได้แบบบักหลาย ดึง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 เราก็เมื่อเลย เอาออกมาเลย แป๊บเดียวบ่ได้เดินหาพร้อม พ่อใหญ่ข้างบ้านนี่จังหน่อยนี้ เราสิเอาสเลนแหละกลางไอ้เบิ่งละเพราะเราเฮ็ดอีหยังแปลกๆพี่น้องเอ้ย เราสิเอาสเลนกลางทางอะไรเบิ่งละเพราะว่าทางพุ่นน่ะ เราติดถนนเนาะก็สิบ่ค่อยมีเห็นคนเฮ็ดเบิ่งลาวปานใดแต่ฝั่งนี้เราติดเฮือนอายไง เวลาที่เราเอาของมาวันนี้เราก็สิมารีไว้ฝั่งอายนี่ พี่น้องรู้จักแบบคนยิปซีอยู่บ่พ่อใหญ่นี่แหละเราเป็นนะคะ ทุกอาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์เราจะมีพวกของ เอามาตลอดคุมื้อ บางมื้อกะรถมอเตอร์ไซค์คันสองคันแบบนี้นะ น่าอันตรายอยู่นะ แล้วบัดนี้เนาะ ล่าสุดเอาเรือมาแต่ไสบ่ฮู้ จอดบักใหญ่เลย เขาบ่ให้จอดเด้พี่น้อง อยู่นี่นะ เขาบ่ได้ให้อีหยังจอด แม้แต่รถบ้านเขายังบ่ให้จอดเนาะ เขาให้จอดแค่รถหนึ่งคันต่อบ้าน นี่เราเฮ็ดตามใจเราแฮง แต่พ่อใหญ่เราก็เลยเอาเรือนะไปเช็คเบิ่งว่ามันลงทะเบียนอยู่ไส บ่มีการลงทะเบียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นอย่างที่แปลกๆ ที่พ่อใหญ่เราบอกว่ามันแปลกๆ ว่าเป็นหยัง ก็เลยรู้เลยว่าเป็นหยังเราคือบ่ค่อยสุงสิงนำไผ เราเฮ็ดบ่ถูกพี่น้อง เราเฮ็ดบ่ถูกกฎหมายนะคะ เรือลำที่สองคือกัน ไปเช็คเบิ่งก็บ่มีในการลงทะเบียน register มันขามีพี่น้องใหญ่ๆ หาเรื่องเว้า หานั่นหานี่เว้าพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดคลิปหยัง บางเทื่อก็สิ้นคิดกับคลิปหยังวะ คือว่าแหละ จักสิเฮ็ด จักสิไปทางใด
We have to give some to Benoit.
เดี๋ยว Oui, pas problème.
Hmm?
Oui, pas problème.
How can we do that?
Send post office. <laughs> ดอกจะแม่นงามแฮง ใหญ่ใหญ่สวยสวยมง ไผได้กลุ่มนี้ไป เซตนี้ไปคุ้มเลยจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ